ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์สาย สามสิบหก กไก่จากสวนสยามไปอนุสาวรีย์ชัยครับ สายนี้มี จี พี เอส เนี่ยเขาตามป้ายแล้ว รถเมล์สายนี้จะมาหมดระยะที่ป้ายนี้ครับ จากนั้นจะรับคนขากลับ ป้ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์สาย เก้าสิบห้า จากบางเขนไปบางกะปิครับ สายนี้มี จี พี เอส ติดตาม สามารถติดตามดูตำแหน่งรถได้ที่แอป เวียบัส ครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้พนักงานลุกออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมนั่งข้างหน้า มาถึงบางกะปิ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์เจ็ด จากบางเขนไปคลองเตยครับ สายนี้มี จี พี เอส ติดตาม สามารถติดตามดูตำแหน่งรถได้ที่แอป เวียบัส ครับ สายนี้จะมีทั้งรถธรรมดาแล้วก็รถแอร์ครับ มาถึงคลองเตย สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบสองนาที ใช้เวลาเดินทางต้นทางถึงปลายทาง สี่สิบ นาทีครับ อันนี้เป็นเพียงแค่เวลาชั่วโมงปกตินะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนอาจจะมีช้า อาจจะมีเลทมากถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ คลิปเดินทางจากบางเขนมาคลองเตยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม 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 อืม
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์สาย ห้าห้า จาก
สี่ห้าห้าห้า
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์ปอสายแปดสี่
เป็นจี
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามานั่งรถเมล์สาย ห้าห้าหก จากวัดไร่ขิงไปแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันครับ
ได้โอทุกวันแกนี่ชอบ
สายนี้มี จี พี เอส ติดตาม สามารถติดตามดูตำแหน่งรถได้ที่
ทุกวันนี้ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำหน่อยไม่ไหว
แสดงว่ามันสุดสายตรงนั้น แสดงว่าหมดระยะตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็วนไปนู่นออก
แล้วทีนี้ถ้าเราจะไปวัดไร่ขิง ถ้าเราจะไปก็คือให้มารอตรงป้ายตรงนั้นใช่ไหมครับ
เนี่ยรอรอป้ายนี้ก็ได้รอตรงเครื่องนี้
วันนั้นผมเคยไปร้อยตรงไอ้ทางโลเข้ารถตรงนั้นน่ะ
ฮะ
มันวิ่งผ่านมันไม่จอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยรอป้ายเนี่ย
อ๋อ
รอป้ายเนี่ย
เราเลี้ยวเนี่ยคุณก็รอ
อ๋อรอตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ย
เมื่อวานเคยไปรอตรงนู้นวิ่งผ่านไปเลยมั้ง
เขาไม่เห็นเราป่ะ
มันก็อาจจะใช่
เออ
นี่ต้องรอป้ายนี้เพราะป้ายมันอยู่นี่
เนี่ย เนี่ย
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
เราเลี้ยวมาผู้โดยสารก็จะลง
รถเมล์สายนี้จะมาหมดระยะที่ป้ายนี้ครับ จากนั้นจะรับคนขากลับ ป้าย เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี ใครที่มาต่อรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ทีเพชรบุรีต่อรถไฟฟ้ามาถึงมักกะสัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที คลิปเดินทางจากวัดไร่ขิงมาแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ